สวัสดีจ้า มาเลยจ้า คณิตศาสตร์กับพี่สมิกเย่นะฮะ ครั้งที่บทที่ 4 แล้วค่ะเด็กๆ บทที่ 4จำนวนจริงเนาะ ในบทนี้เป็นบทที่ง่ายมากนะฮะ มีหัวข้อนิดเดียวเองเห็นไหมมีแค่หัวข้อเดียวก็คือเป็นเกี่ยวกับจำนวนตรรกยะอตรรกยะเนาะจำกันได้ไหมว่าอะไรเป็นอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองสรุปกันดูไป เริ่มแรกเลยค่ะ เปิดไปที่หน้า เท่าไหร่52เด็กๆ หน้า 52 นะฮะ เราจะพูดถึงจำนวนจริงกัน จำนวนจริงนี่ภาษาอังกฤษคือคำว่า real number เนาะฮะคำว่า real real ที่แปลว่าจริง real or fake ถูกไหม real number นะฮะจำนวนจริง อ่ะให้รู้จักไปหน่อยจำนวนจริงตัวย่อคือตัว R ใหญ่แบบนี้นะฮะ ตัว R ใหญ่ที่เขาใช้ขีด2ขีดนี้เป็นเซตของจำนวนจริง เดี๋ยวตอนม.4 จะได้เรียนเรื่องเซตอีกนิดหน่อยนะฮะ ไปต่อ จำนวนจริงก็ประกอบไปด้วยจำนวนตรรกยะกับอตรรกยะอ่ะเริ่มเลยแล้วกันจำนวนตรรกยะก็คือจำนวนที่นะฮะจดอันนี้สามารถเขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนเต็มได้ มีแค่นี้เลย หรือเป็นทศนิยมซ้ำได้อ่ะหลักๆเลยนะยกตัวอย่างไปจำนวนตรรกยะก็คือพวกที่เขียนเป็นเศษส่วนได้ ไม่ว่าจะเป็นยังไงขอให้เขียนเป็นเศษส่วนได้แบบนี้ จดหน้าตารูปร่างเขาไว้แบบนี้นะฮะโดยที่ขอร้องอย่างเดียวว่าตัว b เนี่ยจะต้องไม่เท่ากับ0ที่เหลือข้างบนจะเป็น0เป็นอะไรก็ได้ได้หมดเลยเป็นเต็มบวกเต็มลบได้หมด ขอร้องอย่าเป็น0ยกตัวอย่างเช่น เศษ1ส่วน2เนี่ยเป็นจำนวนตรรกยะไหมเป็นถูกไหมลบ3ส่วน5ก็ใช่ข้างบนติดลบได้นะฮะข้างล่างอยากจะติดลบบ้างได้ไหมอ่ะอย่างเช่น22ส่วนอ่ะลบ7จะบนจะล่างก็ได้ทั้งหมดนะฮะ ข้างบนเป็นเลข0ได้ไหม0หาร9ได้ เนาะ แม้กระทั่งอย่างเช่นนะฮะ12ส่วน2อย่างนี้ก็ได้พี่ซาม12ส่วน2มันได้6นี่ใช่ฮะใครก็ตามที่เป็นจำนวนเต็มบวกเต็มลบอะไรเงี้ยถ้าเขียนเป็นเศษส่วนได้ถือเป็นตรรกยะหมด เก็ตไหมลามไปถึงทศนิยมก็ได้นะฮะทศนิยมอย่างเช่น 0.3 พี่ซาม 0.3 เป็นตรรกยะไหม ถามหน่อยทำเป็นเศษส่วนได้ไหมอ่ะ ถ้าทำเป็นเศษส่วนได้เป็นแน่นอนนะฮะเป็นแน่นอนนี่ไง3ส่วน107.643มาพี่ซาม 7.643 ได้ไหมตรรกยะไหม ตรรกยะเพราะว่าเป็นทศนิยมรู้จบนะฮะแล้วก็สามารถทำเป็นทศนิยมซ้ำได้พี่ซามทศนิยมซ้ำยังไงนี่ไง ซ้ำศูนย์ได้เรื่อยๆ ถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราจะวัดกันที่เป็นเศษส่วนได้ไหมคำตอบก็เป็นได้7 6 4 3ทศนิยม3ตำแหน่งถ้าทศนิยม3ตำแหน่งก็หาร0 3ตัวคือ 1,000 อย่างนี้ได้เลยใครก็แล้วแต่ที่ลักษณะหน้าตาแบบนี้เป็น ตรรกยะทันทีนะฮะแล้วพวกอตรรกยะล่ะมาอีกประเภทหนึ่งอตรรกยะขอโทษตรรกยะขอสัญลักษณ์ก่อนนะสัญลักษณ์คือตัว Q นี่สัญลักษณ์ของเขาคือตัว Q ดังนั้นอะตรรกยะอะแปลว่าไม่ฮะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ตรรกยะก็คือ Q prime ฮะ Q prime หรือ Q complement เนาะ ตัวที่เราจะใช้แทนการเข้าใจก็คือคนพวกนี้จะเขียนในรูปเศษส่วนไม่ได้ฮะถ้าจะบอกว่าเขียนในรูปเศษส่วนพังฮะไม่ได้พวกนี้ สิ่งที่เราจะเจอแล้วพวกไหนล่ะที่เป็นตรรกยะได้พวกไฟดีนะฮะ รูทต่างๆฮะรูทต่างๆที่ถอดไม่ได้นะฮะรูทที่ถอดไม่ได้เช่นรูทไหนถอดไม่ได้ไม่ใช่ถอดไม่ได้สิต้องบอกว่ารูทที่ถอดแล้วไม่เป็นจำนวนเต็มอ่ะใช่ไหมอะไรคูณกันได้2ไม่มีที่เป็นเป๊ะๆคูณกันได้3ไม่มีเนี่ยเป็นตรรกยะเอ้ยเป็นอตรรกยะแต่ถ้ารูท4ปุ๊บอ่ะเรียนเชิญรูท4ไปอยู่ข้างบนเลยจ้ะเพราะรูท4มีค่าเป็น2เป็นตรรกยะ get ไหมรูท5รูท6อะไรพวกนี้ได้หมดเลยรูท7รูท8รูท9เต็มไปหมดเลย อยู่ในอตรรกยะทั้งหมดแต่ถ้ารูท9อ่ะได้3เป็นตรรกยะ นอกจากรูทแล้วพวกสัญลักษณ์ต่างๆสัญลักษณ์ต่างๆอย่างเช่น ที่หนูรู้จักก็คืออย่างเช่นค่าพายค่าพายที่เด็กๆท่องมา22/7ไม่ใช่เหรอพี่ซัมค่าพายคือ22/7พายเนี่ยที่เราเรียนมีค่าประมาณ22/7เฉยๆนะฮะซึ่ง22/7เนี่ยมันเป็นจำนวนตรรกยะฮะไปอยู่ข้างบนนี้เป็นจำนวนตรรกยะ เพราะมันเขียนเป็นเศษส่วนได้อ้าว แล้วทำไมเราถึงใช้22/7ก็เพราะว่ามันเป็นทศนิยมไม่รู้จบยาวเหยียดเขาเลยให้ง่ายต่อการคำนวณตั้งแต่ป .4 ป .5 ป .6 ที่หนูใช้พายมามันเลยใช้22/7แบบเป็นค่าประมาณซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดใครเคยดูไอ้เรื่องแบบฉลาดเกมโกงอะไรเงี้ยนะฮะที่เขาให้บอกค่าพายมามันจะมีค่าเท่ากับ 3.14159 อะไรไม่รู้ไปเรื่อยๆจุดๆๆอย่างเงี้ยทศนิยมไม่รู้จบ ถูกไหมฮะหรือสัญลักษณ์อย่างเช่นค่า e ค่า e มีค่า 2.71 ค่า e ธรรมชาติเนี่ยฮะไปเรื่อยๆเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะฮะถ้าไม่รู้จักก็เขียนคร่าวๆไว้แบบนี้ก่อนเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ซึ่งถ้าเจอปุ๊บรู้เลยว่าเป็นอตรรกยะ เพราะมันคือพวกทศนิยมไม่รู้จบมันก็เลยลามปามไปถึงพวกไหนอีกพวกทศนิยมไม่รู้จบฮะ ไม่รู้จบ ปกติไม่รู้จบเนี่ยพอจะเป็นตรรกยะได้นะอย่างเช่นตัวนี้ 4.4444444 ไปเรื่อยๆจุดๆๆไม่รู้จบอันนี้เป็นตรรกยะ แต่ถ้าอตรรกยะไม่รู้จบและไม่ซ้ำด้วยค่ะไม่รู้จบและไม่ซ้ำไม่สามารถทำนายตัวถัดๆไปได้ว่ามันคืออะไรอย่างนั้นจะเป็นอตรรกยะพี่ก็เลยขอสรุปใหญ่ใจความอีกทีหนึ่งนะฮะถ้ามันเป็นพวกทศนิยมเนี่ยทศนิยมยาวแค่ไหนก็แล้วแต่นะฮะถ้าเกิดเรารู้แน่นอน ว่าตัวถัดไปเป็นอะไรเนี่ยอันนี้เรียนเชิญอยู่ในตรรกยะถ้ารู้แน่นอนคือตรรกยะแต่ถ้าไม่รู้แน่นอน ถ้าไม่รู้แน่นอนนะฮะขอให้เป็นอตรรกยะทันที มาเดี๋ยวเรามาเล่นเกมตรรกยะอตรรกยะกัน พี่จะเว้นเวลาให้หนูคิดแค่ประมาณ3วิเท่านั้นแล้วให้ตอบนะฮะว่าตรรกยะหรืออตรรกยะ เริ่ม 4.75983107112 เป็นจำนวนอะไรฮะ คำตอบคือตรรกยะค่ะ เพราะอะไร เพราะถ้าพี่ถามหน่อย ทศนิยมหลักถัดไปคืออะไร เด็กๆจะตอบได้ดี ทศนิยมอ๋อเติมศูนย์สิ ตัวถัดไปล่ะศูนย์อย่างเงี้ย ถ้าตอบได้ตรรกยะแน่นอน คนถัดไป 4.75983107112 จุดจุดจุด นะมีจุด3จุดต่อท้ายมา รู้ไหมว่าตัวถัดไปคืออะไร ไม่รู้ค่ะ ถ้าไม่รู้เรียนเชิญอะตรรกยะ ไม่รู้ ใครอะ คนถัดไป 4.75987598 จุดจุดจุด เอ๊ะ คนนี้คำตอบเป็น ตรรกยะจ้ะ เพราะ มันเห็นกระบวนการวนซ้ำค่ะ 4.7598 7598 เดาต่อได้เลยว่าตัวถัดไปจะวนซ้ำแบบ 7598 7598 ไปเรื่อยๆ แน่ๆ ตัวต่อไป 4.1234567 จุดจุดจุด เฉลย อะตรรกยะค่ะ เฮ้ย ทำไมอ่ะพี่ซามตัวถัดไปหนูรู้ว่าเป็นอะไร 4.1234567 ตัวถัดไปเป็น 89 แน่เลยพี่ซาม ใครเขาบอกเรา อันนั้นคือเรามโนเองค่ะ อย่ามโนค่ะ อย่ามโน เขียนว่าโมนเฉย อย่ามโนค่ะ อย่ามโน เพราะอะไรตัวถัดไปมันอาจจะ 4.1234567 ตัวต่อไปอาจจะเป็น 7 0 1 2 3 1 2 3 3 2 1 มั่วซั่วก็ได้ค่ะ อย่ามโนค่ะ คิดไปเอง แล้วจะรู้ได้ไงเป็นตรรกยะ 4.1234567 6 7 6 7 6 7 จุดจุดจุด ถ้าอย่างนี้ พอจะเห็น pattern อะไรบางอย่าง ถ้ามีจุดจุดจุดเหมือนจะไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบ แต่ตอบว่าตรรกยะ เพราะ1จุด4.12345 แล้วมันก็เริ่ม 6 7 6 7 6 7 6 7 รู้ pattern แล้วถ้าต่อไปก็ต้องเป็น 6 7 ถ้าซ้ำ pattern ให้เราเห็นอย่างน้อยสัก 2 ชุดจะพอตอบได้ เบื่อเลข 4 แล้วเปลี่ยนเลขอื่นบ้างลบ 3.954 คำตอบ ตรรกยะ เพราะว่าถ้าอยากรู้ตัวถัดไปเลข 0 แน่นอน 9.99991199191 111 9 1 9 1 9 จุดจุดจุด มีแต่เลข 9 กับเลข 1 มั่วซั่วมากนะฮะ หาระบบ pattern ไม่ได้อะตรรกยะทันที บางคนพยายามจะแกะรหัสอยู่ ไม่มีอะไรวนซ้ำนะฮะ ตัวถัดไป 8.141414 จุดจุดจุด ตรรกยะแน่นอนวนซ้ำ1 4 8.144 144 144 จุดจุดจุด ตรรกยะแน่นอนถูกไหมฮะเพราะวนซ้ำ1 4 4 1 4 4 1 4 4ไอ้พวกที่เป็นตรรกยะเนี่ยนะฮะที่เด็กๆตอบมานะฮะที่เป็นตรรกยะอ่ะพี่ลบออกนะฮะเอาแต่ตรรกยะไว้ก่อนฟรึบนะฮะ สิ่งที่ได้ออกมาเนี่ยเราสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ทุกตัวนะฮะ ใช่ไหมต่อให้ยาวเหยียดแค่ไหนก็เขียนได้อ่ะเช่นตัวนี้ คำตอบเป็นลบ3954ส่วน 1,000 ทศนิยม3ตำแหน่ง ส่วนคนนี้ มันจะเขียนออกมาเป็น 8.14 แล้วก็ซ้ำ1กับ4เพราะมันวนซ้ำ2ตัวเราสามารถเขียนเป็น8เศษ14ส่วน99ได้ถ้าหนูจำได้จุดข้างบนแทนเลข9จุดข้างบนแทนเลข9แบบนี้ เนาะมันก็เลยจะต้องมาเรียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงทศนิยมซ้ำกันในหัวข้อข้างล่างนะโอเคไหมได้เลยนะฮะโอเคตามนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ขอแทรกตรงนี้ก่อนแล้วกันเศษส่วนเนี่ยถ้าเกิดการบวกลบเศษส่วนต้องทำไงฮะทำตัวส่วนให้เท่าก่อนเนาะโดยการหาคอรนออันนี้เบสิกปกติได้เลยยกตัวอย่างเช่นสมมุติพี่มี A ส่วน สมมุติเป็น A ส่วน B บวก C ส่วน D อ่ะถ้าอยากจะบวกกันทำไงฮะต้องทำส่วนให้เท่ากันรู้เลยว่าส่วนต้องหาคอรนอของ B กับ D ก็คือ BD ไปเลย ไอตัวแรกขาด D ก็เป็น AD ไขว้มา บวกกับ BC CB BC นะฮะเนี่ยจบวิธีการบวกคอรนอยกตัวอย่างอ่ะ ทุกคนทำได้อยู่แล้วเนาะตัวอย่าง เศษ3ส่วน5บวกเศษ2ส่วน7อย่างเงี้ย จะไปบวกกันโอ้โหแน่นอนคอรนอ35แน่นอน7 5 3 5เขียนลงไปเลย7ไขว้ไปเจอ3 21 5ไขว้ไปเจอ2 5 2 10คำตอบตอบ31ส่วน35แบบนี้บวกลบทำตามปกติได้เลย อันถัดไปถ้าเกิดคูณกันให้เอาตัดทอนนะถ้าเกิดคูณกันใช้วิธีการตัดทอนได้ให้ตัดถ้าตัดไม่ได้คูณกันตรงๆ A ส่วน B คูณ C ส่วน D ถ้าไม่มีใครตัดทอนให้เอาข้างบนคูณกันข้างล่างคูณกันได้เลยแบบนี้จบ ถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดเจอ A ส่วน B คูณ B ส่วน D คูณสมมตินะ A ส่วน อะไรดี A ส่วน C อ่ะสมมติเราจะเห็นว่าเฮ้ยมีคนตัดทอนได้ B ตัดบนล่างได้อย่างเงี้ยที่เหลือข้างบน A อยู่ด้วยกันข้างบนตัดไม่ได้นะฮะคำตอบก็จะกลายเป็นข้างบนเหลือ A คูณ A ได้ A กำลังสองข้างล่างเหลือ D กับ C ก็ตอบ C D D C ได้หมด ยกตัวอย่าง เช่น เศษ3ส่วน 16 นะฮะ ตัดไม่ได้ คูณเศษ8ส่วน27เนาะ คูณ6ส่วน11คูณ33ส่วน40เนี่ยอ่ะการคูณแบบนี้ตัดทอนบนล่างได้เลยนะฮะ ตัดทอนบนล่างเห็นแม่11คันมือ11 1 11 11 3 33เอาแม่3ตัด3 1 3ตัดกับ27ได้9 3 9 27ใครต่ออีกมาเรียงหน้ากันเข้ามา8 1 8 8 5 40ขอแม่2ตัด2 3 6 2 8 16ตัดอีก3ตัด9ได้3 3 9ตัดอีก3 1 3 3 3 9รวบรวมความเสียหายนะฮะด้านบนไม่เหลือใครเลยเหลือแต่1คูณกันล้วนก็ได้1ข้างล่างเหลือ5กับ8ได้40เหลือ8 5 40ข้างบน1ล้วนเนาะก็ตอบแบบนี้ข้อที่3การหารให้เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนอ่ะ a หาร b ไอ a ส่วน b หารด้วย c ส่วน d เราก็จะเปลี่ยนกับเศษกับส่วน a ส่วน b เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนแบบนี้แล้วก็ตอบ AD ส่วน BC อันนี้ทั่วไปนะฮะหรือถ้ามาในลักษณะเศษซ้อนเศษส่วนซ้อนก็ทำเหมือนกันอย่างเช่นเอาเป็น x ส่วน y บ้าง x ส่วน y หารด้วย a ส่วน b อย่างเงี้ย x สัญลักษณ์นี้คือเครื่องหมายหารเราก็แค่ x ส่วน y เหมือนเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนข้างล่าง a ส่วน b ก็สลับเป็น b ส่วน a แล้วถ้าตัดได้ก็ตัดถ้าตัดไม่ได้ก็คูณไปเลยก็คูณไปเลยอันสุดท้ายมักจะเจอในข้อสอบนะฮะไอ้พวกแยกฐานแยกฐานยกตัวอย่างเช่นสมมติพี่มี x y บวก x บวก y แล้วหารด้วยหรือนะฮะหารยาวๆเนี่ยด้วย x y เด็กๆอย่าเข้าใจผิดนะฮะว่าเห็นปุ๊บ x y ตัด x y ได้